สาระเร็ว channel สวัสดีครับ มาตั้งค่านาฬิกานะครับยี่ห้อ AOSUN นะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่นะครับ ก็คือ 4 ปุ่มนะ ซ้าย 2 ขวา 2 อันดับแรกนะครับ ให้เรากดที่ซ้ายล่างนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ฟังก์ชันไหนก็กดไปเลยครับ กดจนวินาทีกระพริบนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดขวาล่าง 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ เราก็จะเห็นว่าข้างหลังกระพริบนี่ก็คือนาทีนะครับ เราจะตั้งเป็น 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็คือกดขวาบนนะครับ เดินหน้านะ ขวาบนเดินหน้าอย่างเดียวเลยเนาะ ถอยหลังไม่ได้นะครับ กดไปเลยนะ 30 เสร็จแล้วนะครับให้กดขวาล่าง 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ เราจะเห็นว่าด้านหน้ากระพริบนี่ก็คือชั่วโมงนะครับ เราจะตั้งเป็น บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมง ก็กดไปเลยครับขวาบนนะ เราจะสังเกตนะครับ ถ้ามีตัว A ด้านหลังนี่ก็คือ 2A ก็คือตี 2นะ 3A ก็คือ ตี 5 6โมง 7โมงนะครับ สังเกตนะ เห็นไหม มีตัว A อยู่ข้างหลังนะครับ พอถึง 11A นะ กดไปอีกทีเขาจะขึ้นเป็น 12P เห็นนะครับ 12P หมายถึงเที่ยงเนาะ เรากดอีก 1 ครั้งนะครับ นั่นก็คือ 1P นี่ก็คือบ่ายโมงนะ แต่ถ้าเราจะให้เขาตั้งเป็น 13 นะครับ เราก็กดขวาบนไล่ไปเลยครับกดไปอีกทีนะ จนถึง 0 นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นตัว H นะ ทีนี้เราก็ตั้งใหม่อีกทีนะ กดขวาบนไล่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือ 8 โมง 9 โมง 10 โมงนะ 10H 11H 12H อันนี้ก็คือ 13H เห็นไหมครับ เมื่อเราได้ ชั่วโมงเสร็จให้กดขวาล่าง 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ วันนี้เป็นวันที่ 12 เรากดขวาบนนะครับ อันนี้เป็นวันที่เนาะ เสร็จแล้วกด ขวาล่าง 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ ตัวนี้ก็คือเป็นเดือนนะครับ เราก็กดเอาเดือน 5 แล้วกัน เสร็จแล้วก็กด ขวาล่าง 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าที่กระพริบนะครับมีอะไรเอ่ย อันนี้เราจะตั้งวันที่นะครับ ก็คือโอเค เราก็เลือกอะไรครับ ว่า ตัวนี้นะครับ เป็นวันอะไรนะ Tuesday นะครับ Friday นะ ตัวนี้ Saturday วันเสาร์นะครับ Sunday นะครับวันอาทิตย์นะครับMonday วันจันทร์เนาะ Tuesday วันอังคารนะครับ เมื่อเราได้วันที่ต้องการเราก็กด ขวาล่าง 1 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด ซ้ายล่างอีก 1 ครั้งก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการตั้งค่านาฬิกา ยี่ห้อ AOSUN นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่าน